ดีใจค่ะที่ตัดสินใจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Peachyou ตรงนี้นะคะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ คือจากวันนั้นถึงวันนี้ก็รู้สึกแบบเติบโตขึ้นเยอะมากๆ มีทั้งแบบสมาชิกเพื่อนๆพี่น้องๆแบบ มาทำให้วงได้แบบยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะ และที่สำคัญก็คือทุกคนก็คือเติบโตไปกับเราด้วยนะคะ คือถ้าไม่มีทุกคนอ่ะ Peachyou ก็จะไม่มีวันเติบโตมาจนถึงตรงนี้ที่แบบ มีทุกคนที่รักแล้วก็คอย support เราขนาดนี้นะคะจี้ก็ดีใจมากๆค่ะ
โอเค พี่แพรพี่แพร
ก็ถึงแม้ว่าวง Peachyou ของเราจะเป็นวงเล็กๆนะคะ แต่ก็พวกเราก็สู้กันเต็มที่เสมอมา แล้วก็ ไม่ว่าจะ ทุกคนจะเป็นแฟนคลับใครก็ตามอะทุกคนมีความหมายกับพวกเรามากๆในวงนะคะ ก็ทุกคนสำคัญมากๆค่ะ
เอออย่าร้องไห้อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ อ่ะอลิสอลิสอลิส
เออก็ตั้งแต่ตอนแรกที่เข้ามานะคะก็ไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า อยู่เลยเอาไม่ใช่ <laughs> ก็แบบไม่คิดว่าจะมาอยู่จนถึงพีทยูครบรอบ 3 ปีนะคะ ก็ดีใจแล้วก็เห็นแบบพี่ๆแฟนคลับเยอะขึ้นนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ
อ่าโอเคเอาเอ็นดูก่อนเอ็นดูก่อนเอ็นดูก่อน
โอเค ส่งไปก่อน ส่งคนนี้ก่อนส่งคนนี้ก่อนส่งไปเก็บ
เอ็นดูก่อนเอ็นดูก่อน
ก็สำหรับหนูแล้วก็ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะอยู่มาถึงตรงนี้แบบ อยู่ด้วยกันเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เพราะว่ามีทุกคนอยู่ด้วยมั้งคือเป็นคนที่เริ่มต้นด้วยอะไรที่งงๆแล้วก็อยู่มาตรงนี้แบบงงๆแล้วก็มีคนตามแบบงงๆแล้วก็วงเราก็อยู่กันแบบงงๆเหมือนกัน
อ้าว งงต่อไป
แล้วก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ก็ดีใจที่ได้มาอยู่จนถึงแบบเป็นส่วนหนึ่งของ Peachyou จนตอนนี้ป้าทั่วมีกี่คนแล้วนั่น <laughs> ค่ะ
โอเค อ่ะน้องเล็กเป็นไงจ๊ะ
ตื่นเต้นอ่ะก็เลยแบบ เออก็แบบอยู่มาก็รู้สึกว่ามันนานนะอาจจะเป็นตัวเลขที่แบบไม่นานมากแต่รู้สึกว่านานอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบช่วยกันเลี้ยงหนูให้โตขึ้นด้วยแหละอะไรอย่างงี้คือทุกคนก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเหมือนกันแบบผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยโตขึ้นกันมาอีกเยอะๆเยอะๆกว้างขวาง และ เยี่ยมค่ะ
โอเค และนี่ก็ คือ member ของวง Peachyou นะครับ ขอเสียงตบมือให้ด้วยครับ นี่คือความรู้สึกของน้องๆนะครับ เพราะว่าเราผ่านอะไรมาหลายอย่างมากกว่าจะ มามีงานวันนี้ กว่าจะ มีแฟนคลับเยอะขนาดนี้ กว่าเราจะมีเวทีที่ใหญ่ขนาดนี้ นะครับ แต่ว่า เรายังขาดเพลงหนึ่งไปที่ member ไม่ได้เต้น เพราะนั่นคือเพลงแรกของวง ก็คือเพลง I Need You นะครับแล้ววันนี้จะไม่มี member เต้นไม่ได้ ยังไง member ก็ต้องเต้น
จริงพวกเราต้องโชว์นะคะ
เพลงเดบิวต์เลยนะเนี่ย
เป็นเพลงอาจจะกลับมาเป็นเดบิวต์ใหม่ในครั้งแรก ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังๆให้กับ member ทั้ง 5 คนด้วยครับผม